สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะ ดูตาแบกผลไม้ส่วนแบ่งของแม่มะลิลงมาจากเขาแล้วนะคะ จะเอาไปให้แม่มะลิเรานะคะ ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ พ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยเหลือแม่เจ้าคุณกับแม่มะลิได้ทานนะคะ ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ แม่มะลิกำลังอาบน้ำนะคะ ตาก็จะแบกผลไม้เมื่อคืนนี้นะคะ ที่พวกเราไลฟ์สดกันนะคะ เป็นส่วนแบ่งนะคะ คุณแม่รุ่งรัชนี แล้วก็คุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆ ท่านนะคะ <coughs> ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยเหลือช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ ช้างชราทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ <laughs> หรือว่าจะได้ทานนะคะ ดีใจนะคะ ดูท่าทางนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าดีใจมากๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ พ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้จะอาบน้ำนะคะ อาบน้ำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ลูกควาญพามาอาบน้ำนะคะ ก็ได้ทานส่วนแบ่งไปด้วยนะคะ อารมณ์จะได้ดีๆ นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ พ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยเหลือช่องเล็กๆ ช่วยช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ พังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลิได้ทานนะคะ ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ นะคะ พังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ พ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ฝากท่านเมตตาช่องเล็กๆ นะคะ มาช่วยให้ช้างทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ เป็นอาหารเสริมให้กับคุณยายทั้งสองเชือกนะคะ ฝากทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย เฮงๆ นะคะ ท่านทำกิจการใดๆ ก็ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองนะคะ สาธุ สาธุจ้า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า